ที่ออกมา
ก็เกิดอะไรขึ้นกับคลิปเสียงที่ออกมาก็ตามที่ออกมาประมาณนั้นเลยค่ะ แต่อย่างวันก่อนที่ได้ให้การสัมภาษณ์ไปก็คือเริ่มมีคนถามเยอะขึ้นเนาะว่ามันคืออะไรยังไง แต่ว่าหลังจากวันนั้นที่สัมภาษณ์ออกไปอ่ะก็คือมีการติดต่อจากทางแอนนาแล้วก็ทีมเขาแล้วเพื่อมาเคลียร์ประเด็นว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบบว่ามีเจตนาไม่ดีในการพูดออกไปนะ แล้วก็เออทางน้องอ่ะขอโทษ แต่ว่าก็แจ้งอีกว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ดีในการพูดออกไปค่ะ ในการกล่าวถึงใช่ค่ะ
จริงๆได้ถามน้องไหมว่าคำที่มันหลุดพูดออกมามันเป็นหมายถึงคำว่าอะไร
ก็น้องทางน้องอธิบายมาค่ะว่ามันคืออะไรยังไงบ้าง แต่ว่าถ้าเป็น detail แบบ detail มากๆว่าคืออะไรอ่ะเกรงว่าถ้าเล่ากลัวกลัวเล่าผิดแหละ เพราะว่าเราเป็นผู้รับสารมาอีกทีเนาะเออแต่ว่าก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะว่ามันไม่ได้มีเจตนาไม่ดี
แต่คำมันค่อนข้าง negative หรือ positive อะไรอย่างเงี้ย
ทางเขาว่าแจ้งมาว่าไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีก็คือเป็น feel ว่าแบบเออเอาอย่างนี้ดีกว่าก็คือร้านที่เขาไปมันมีเพลงดนตรีอีสานค่ะม่วนๆใจจอยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในร้านแล้วก็มีการทางทางทางคนที่อยู่นะอาจจะมีการรำฟ้อนโจ๊ะเกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดนึกถึงเรา เพราะเราก็เป็นตัวแม่การรำฟ้อนโจ๊ะอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เกิดการนึกถึงจากจากเพลงในร้านก็เลยมีการพูดถึงกล่าวถึงขึ้นมา เป็นการเมาส์จอยๆมาซะมากกว่าที่เขาที่เขาที่น้องทางน้องแจ้งมาเนาะใช่ค่ะ
ถ้าอย่างตอนเขาโทรมาขอโทษเราโอเคกับสิ่งที่เขาอธิบายไหมครับผม
ตอนที่โทรมาขอโทษก็โอเคค่ะอย่างที่บอกว่าพยายามไม่ได้ติดใจหรือไม่ได้คิดอะไรอะตั้งแต่ตอนตอนแรกอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราอะก็ไม่ได้อยากเก็บมาเครียดอย่างที่บอกเราไม่ได้รู้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้าหรือเหตุการณ์หลังจากนั้นมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามไม่ได้เครียดตั้งแต่แรกแต่การที่โทรมาเพื่อชี้แจงความบริสุทธิ์ใจก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่น่ารักของน้องค่ะ
คนก็เลยมองว่าย้อนกลับไปแสดงว่าเราสองคนก็มีปัญหากัน
ย้อนกลับไปที่บอกก็ไม่เคยมีปัญหากันนะก็ได้ทำงานด้วยกันมาตลอดใช่ค่ะ
แล้วเรางงไหมทำไมอยู่ดีเขาถึงมาพูดเราในแง่ลบอันนี้พี่ฟังมาจากตามคลิปเสียงที่มันเป็นมา
อ่ะถ้าถ้าเกิดคุณพี่มองว่ามันคือในแง่ลบเนาะแต่ก็ก็อาจจะเป็นอย่างนี้คือมันตามมาตามการคนฟังจริง ๆ แต่ว่าเราก็ได้รับคำอธิบายจากตัวน้องแล้วก็ทีมน้องแล้วว่าเออไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีอะไรเกิดขึ้นใช่ค่ะ
แต่ปกติก็เจอกับแอนนาอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว
จริง ๆ ไม่ค่อยได้เจอเลยค่ะ หลังจากที่ต่างคนต่างหมดวาระตำแหน่งกันไปแต่ยังเป็นลูกสาวบ้าน ที พี เอ็น เหมือนเดิมเนาะแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันอยู่คอนโดเดียวกันยังไม่เจอกันเลยค่ะ <laughs> จริงๆอยู่คอนโดเดียวกันเลยแต่ว่าคือทั้งต่างคนก็คือต่างทำงานค่ะอยู่อยู่คอนโดยังไม่เจอกันเลยถูกต้องค่ะ
แสดงว่ายืนยันว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยมีปัญหากับแอนนา
ไม่เคยมีปัญหากับทางแอนนาเลยค่ะใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานทางเอ่องานของ ที พี เอ็น หรือว่าที่เราไปเราไปต่างประเทศกันมาด้วยกันแล้วอะเนาะมันก็ไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรค่ะ
แล้วเราติดใจในเสียงที่มันหลุดออกมาไหมในคำพูดเหล่านั้นอะไรเงี้ย
ในคำพูดเหล่านั้นเราเพไม่ไม่ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ อย่างที่บอกว่าวันแรกมีเอมีเอนิดนึงแต่ว่า
เอ๊ะแค่วันแรกเองเหรอ
เอแค่วันแรก จริงๆเอแค่
อะไรที่มันทำให้เราเอะ
ก็มันมีชื่อหนูเฉ
อ่
ย
อ่า
อ่าถ้าเกิดคุณพี่คุณพี่มีไปไหน คุณพี่โดนมีการเรียกชื่อคุณพี่ยังหันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แค่มันมีชื่อเราก็เป็น feel แบบก็บอกน้องไปด้วยน้องคือน้องก็ถามว่า พอมีคนมาถามเราเยอะๆรู้สึกยังไงบ้างไหมเราก็บอกว่าอ่ะเราเรายอมรับว่าเราก็เอะเราก็จะไม่แกล้งพูดว่าฉันไม่มีความรู้สึกอะไรเลยฉันก็มีความรู้สึกฉันก็เอะไป แต่ว่าพยายามไม่ได้คิดในแง่ลบ เพราะเราก็ไม่รู้จริง ๆ ว่ามันคือในในสถานการณ์นั้นนะมันคือลบหรือมันไม่ลบใช่ค่ะ
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามนะเอ๊ะเท่ากับว่าความหมายคืออะไรในความที่เราเอ๊ะ
ในความหมายของเราเหรอ
ที่เราเอ๊ะ
ที่เราเอะเหรอ
ใช่แล้วอยู่ทำไมถึงเอ๊ะ
ที่เราเอะในประโยคนั้นเรารู้สึกว่าเป็น feel แบบ เอ้ย ถ้าเกิดแบบ แป๊บนึงนะ อุ้ยเนี่ยเกิดอาการเลิ่กลั่กเกิดขึ้นแป๊บนึงถ้าที่เราเอะ
อ้าว เราขึ้นเวทีมาแล้วตอบได้
เออ
โอเคเป็น keyword ว่าเอะ
keyword keyword คือเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะตอนนั้นคือ
keyword คือคำว่าเอะเหรอ
เอ๊ะใช่มันความหมายมีมันคือว่าเท่ากับเอ๊ะเท่ากับ
เอะอารมณ์ไหน
เอะอารมณ์ไหนความหมายตอนนั้นคือเป็น feel แบบ เอ๊ะต้องมีการมารำมาม่วนมาจอยกับเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้เออ
เมามอยเราอย่างนี้เหรอ
เมาส์มอยเป็น feel แบบถ้ามารำมาม่วนมาจอยกับเราจะเกิดอะไรขึ้น
มันแปลว่าอะไรอ่ะมันแปลว่าอะไรอ่ะ
เหมือนถ้าได้เหมือนถ้าได้รำคู่กันกับเราสองคนมันจะต้องแบบใครจะสู้กันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี
หรือไฟเราอะไรอย่างเงี้ยหรอ
้ ใช่หรือว่าอีกอันนึงอ๋ออีกอันนึงที่คิดนะคะก็คือด้วยความทางเราอะได้ยินว่ามันมีคำว่าอำนาจเจริญเนาะ
เออ
เราอะมองว่าเอ๊ะหรือว่าเขาอะถ้าไปอำนาจเจริญอะด้วยความที่เราเราเก็บตัวที่นั่น อาจจะเป็นถิ่นของเราหรือเปล่าต้องเขาต้องไปที่อื่นไปรำที่อื่นแทนถึงจะอะไรขึ้นมาอย่างนี้หรือเปล่า ประมาณนี้ อันนี้คือเอวันนั้นแต่อย่างที่บอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ในวันนั้น
อ่ามาริต้าก็ขออนุญาตเรารู้สึกอย่างที่เราต้องเป็นคนออกมาชี้แจงเองทำไมแบบเออทำไมนาไม่ออกมาอธิบายทั้งที่แบบมันหลุดออกมา
ค่ะ ทำไม ต่างเขาใช่ไหมคะค่ะ ก็ที่ทราบจากน้องอะคือน้องอะ ด้วยน้องอาจจะมองอันนี้คือที่น้องอธิบายหนูเนาะ
แล้วตอนนี้กระแสแบบมันค่อนข้างแรงอะไร
ใช่ค่ะ คือด้วยที่น้องอธิบายมาก็คือน้องไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีก็เลยคิดว่าเรื่องมันน่าจะไม่ใช่ที่เป็นเรื่องที่ใหญ่เลยอาจจะไม่ได้มีการชี้แจงเกิดขึ้น แต่พอพอมันไปผ่านไปหลายวันมากขึ้นเนี่ยน้องก็เห็นแล้วว่า เอ้ยมัน คนอาจจะมองมันไปในแง่ลบมากขึ้นนะก็เลยมีการโทรมาชี้แจงเกิดขึ้นค่ะใช่
ที่ได้ชี้แจงเนี่ยคุยกับแอนนาหรือว่าคุยกับคนที่พูดในคลิป
เอ่อมีเป็นแอนนาแล้วก็ทางทีมแอนนาโทรมาค่ะ
ทีมแอนนาคือคนที่พูดใช่ไหมคะ
เป็นทีมแอนนาที่โทรมาค่ะ
อะไรแอนนาก็คือเราก็โอเคเคลียร์คุยกับ
เราเราเคลียร์กับแอนนาทุกอย่างคือน้องน้องเป็นห่วงความรู้สึกเราแหละใช่ค่ะก็โทรบอกว่าเออไม่ได้มีเจตนาจริงๆ แล้วก็ขอโทษที่อาจจะไม่ได้โทรมาก็เร็วกว่านี้ด้วย เพราะว่าน้องแบบน้องคิดว่ามันจะไม่มีอะไร
อืม
แต่ได้ถามถึงต้นตอไหมว่าทำไมคลิปเสียงมันถึงออกมาได้อะไรอย่างนี้
เป็น
เอ่อต้นตอ ที่บอกก็แค่เอ่อลง story ไปแล้วลืมปิดเสียงเฉยๆค่ะ แต่น้องก็บอกอีกว่าเออที่เลือกที่จะลบอ่ะเพราะว่าตอนนี้เหมือนสัมภาษณ์แอนนาเหมือนสวมร่างเป็นแอนนาสองอยู่นะ
ไอ้มันพี่ถามจริงๆจริงๆเราไม่ได้ทำการแสดงทั้งคู่ใช่ไหมเพราะหลายคนมองว่า
เราไม่ได้ทำการแสดงทั้งคู่ถูกถูก
มันเพราะคลิปมันดูมันสั้นมากแล้วมันดูแบบทุกคนก็ตีความไปแค่ไม่ถึงสามวิสี่วิเอง
ใช่ใช่ก็เลยอย่างที่บอกว่าเราไม่รู้จริง ๆ ว่าความหมายของทั้งหมดอะมันคืออะไร แต่อย่างที่บอกที่แอนนาแอนนาก็บอกมาว่าที่ลบอะเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าจะมีใครไปตีความที่ดีหรือไม่ดีแต่เจตนาที่ลงไปที่แบบเอ้ยยังไม่ได้ไปเสียงก็เลยแบบเลือกที่จะลบเอาดีกว่าใช่ค่ะ
หลังจากนี้หลังจากนี้จะร่วมงานกันได้ไหมหรือมันมันประรับประเหลือหรือยังไง
หลังจากนี้ร่วมงานกันได้ปกติเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าก็ยังเป็นนางงามร่วมวงการยังเป็นลูกสาวบ้าน ที พี เอ็น หรือว่ารับงานรำคู่ได้เลยนะ
รำสักแมตช์หนึ่งอะนะอ่ารำตรงนี้เลยอ่ารำตรงนี้เลย
อ่ารำสักหนึ่งแมทอะไรอย่างเงี้ยจะได้มาแชร์ความม่วนความจอยกันอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
อ่าจะได้รู้กันเลยว่าเออว่าใครชดช้อยกว่ากัน
เออ
ไม่ต้องแข่งกันก็ได้ เพราะว่ามันก็จะเป็นแบบร่วมงานให้มัน
อ่างดงามงดงาม เพราะต่างคนต่างมีพื้นฐานในการนำ
เออ
ถูกโจ๊ะไปด้วยกันดีกว่า จอยๆไปด้วยกันดีกว่า
เออ
อ่ะอยากจะฝากถึงแฟนนางงามว่าให้สยบดราม่าหรือจบดราม่าไหม
ใช่ค่ะ ก็อยากจะเป็นแฟนนางงามทางตัวหนูนะคะ ก็ทางแอนนาเนี่ยโทรมาเคลียร์แล้วนะคะแล้วเราก็อย่างที่บอกพยายามไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ ตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ แล้วเขาก็โทรมาแสดงเจตนาที่เขาไม่ได้มีความคิด negative อะไรกับประโยคนี้จริงๆนะแล้วก็ทำมาขอโทษแล้วนะคะ ก็ตำนานเลย
เอ๊ะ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 
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ keyword คำว่าเอใช่ค่ะแล้วก็ฝากถึงลูกค้าแต่ละคนว่าถ้าเกิดอยากให้มีงานคู่รำคู่กันก็ได้เลย
เออได้เดี๋ยวไปนะวันนั้นเขาพูดเองกี่รอบ
ต้องรำที่อำนาจเจริญไหม
ต้องรำที่อำนาจเจริญไหม
เออ
อ๋อถ้าเป็นงานใหญ่เนี่ยต้องเป็นพระมงคลมิ่งเมืองจะเป็นปีหน้านะคะ หนูกับพี่ๆจะรอนานเกินไป
อ่า
อ่า เพราะว่าอันนั้นคืองานใหญ่ของจังหวัดเนาะ แต่ว่ารำก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ กรุงเทพก็ได้ใกล้ๆเคียงเคียงจะได้มาจะได้มาจอยๆกันเยอะๆอ่า
เออ เออ